วันนี้เราจะเล่นฉลามหัวค้อนกัน นะ แต่ว่ามันไม่ใช่ฉลามหัวค้อนธรรมดา มันคือ ปิง Dark เป็นร่าง Dark Killer ใช่ไหม เป็นร่าง Dark Killer หรือเปล่านะครับ อ่ะน้องๆน้องๆวันนี้เราจะเล่นปลาฉลามหัวค้อนนี่อีโวกัน ไปลุยกันเลย อ่ะ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ ตังทอนเด็กดีเองวันนี้ผมจะมาเล่น Hungry Shark Devotion อีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้เราจะเล่นฉลามหัวค้อนกันนะ มา มานะคือ โอเค อันนี้คือคือซีรีส์ใหม่นะครับ ซีรีส์ Hungry Shark โอเค ขึ้นไปก่อนนะครับ กูจะเจอตัวพ่อไหมเนี่ย part ก่อนก็เจอ ตอนนี้ ตอนนั้นก็เล่นเจอก็อดซิลล่ามั่งโอ้ เจอชาจิล่ามั่งโอ้โห เจอเนสซีมั่งโอ้โห มาเต็มเลยอ่ะ อืม โอ้ my goodness มันดีอย่างนี้นี่เอง ถ้ากูขึ้นกรอบบาเรียเท่าไหร่นะกูจะกัดให้มึงให้ยับเลย ไอ้พวก โอ้ยพยานโง่ไอ้สัตว์เอ้ย โอเค หนูน้องๆเนี่ย ไอรี่รู้จักปลาฉลามหมอคอล่างเนี้ยก็กินให้ยับเลยนะคะ กินให้ยับเลยบาเรียขึ้นแล้วอือหือกินให้ยับเลยกูขึ้น อ่ะ เดี๋ยวน้ำน้ำโตมาอีกแล้วไอ้สัตว์ เออมึงไม่เห็นปลาสายพันธุ์อะไรอ่ะดิ อืมชนแม่งดิ มึงคือเรือดำน้ำลุงตู่ใช่ไหม part ต่อไปผมจะเล่นปลาฉลามแพ็คใส่กล่องหรือไง กูอีโวมาแล้วอย่าให้ทำกูผิดหวังล่ะ อืมแดกระเบิดได้นะ แต่ทำไมมึงแดกไม่ได้ตอนนั้นอ่ะอือหือแดกระเบิดได้ไหมไม่ก็ไม่บอกไอสัตว์เอ้ย กินตัวพ่อแป๊บนึง โอ้ยน้ำลายเต็มจอเลย เต็มจอเลยอ่ะ โอ้ อือหืออือหืออือหือ กูไม่กูไม่มีวันติดจากหินนี่หรอกไอ้สมุนตัวเล็กออกมา คนสองกูจะไล่ร้านนึงแล้ว หายไปไหนอะ หายอยู่นี่ไง กูแดกไม่ได้ โอ้ยกูแดกไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเอ้ย อ๋อติดไปซะไอ้สัตว์ ไอ้ฉลามตัวน้อย ไอ้สัตว์กูยังไม่ได้ขึ้น แป๊บนึงนะครับก็ กูจะได้ล้านหนึ่งเลยไอ้สัตว์เอ้ย ไอเรือดำน้ำโตมาอีกแล้วกูจัดการลำบากมากเลยเนี่ยร่างเนี้ย ช้าชิบหาย กูจะเจอก็อดซิลล่าปะเนี่ย โอเคโอเคโอเค โอเค โอเค ช่องกูเนี่ยมีแต่เพื่อนกูมาดูทั้งนั้น ก็ ดีกว่าไม่มีคนดูนะครับช่องผม ดียังมีคนติดตามถึงสิบสามคน โอเค อืม อ่า อ้ำ กูจะชนมึง เน่ล้านหนึ่งแล้วครับ อืมอืม อืม อีสัตว์เลย ติดบัตร เนี่ย เอ้นี่ กูเล่นเกมนี้กูถึงกูนึกถึงไอ้ดีโออะไรเงี้ยเหมือนเอนี้มากเลย เนี่ยนี่ ฉลามไฟฟ้าไม่ค่อยมีฮะ หมดเวรหมดกรรมทุกทีทุกอย่างหมดเวรหมดกรรม อันนี้นี่นี่ นี่ไงฉลาม มาเลยครับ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  โอ้มาเลยมาเลยไอ้กอซิลล่ากูแดกกอซิลล่าได้โอ้โหเห็นไหมครับ กูยังแดกกอซิลล่าได้อะกอซิลล่ากลัวกูอะ มาไงกอซิลล่า ทุกคนเห็นไหมครับกูแดกกอซิลล่าได้ อืม งั้นฉันตายนะ เพชรกูไม่ได้เพชรสักหยดเลยไอสัตว์เลย กูจะไม่ใช้เพชรฟุ่มเฟือยอีกแล้ว ว่าไง กูรถ อืม กูแพ้ได้ยังไง ไอสัตว์อือหือ เฮ้ยอย่าเพิ่งหมดตอนนี้ไอสัตว์ อืม ไอ้สัตว์เอ้ย แม่งแดกกูอีก
身是张翼德也，可来共决死。温酒未寒，枪斩敌将，对酒当歌，人生几。
กูไม่ดูโฆษณามึงหรอก แค่โฆษณาไอ้สัตว์ ก็แค่ เมื่อไหร่จะมาเนี่ย เพิ่มก่อน อืม ตัวนี้กูยังไม่มีปัญญาซื้อนะเนี่ย เอาไงดีวะ ได้ตัวนี้ด้วย โอเค กูมีกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีแค่สิบตัวเองไอ้สัตว์เอ้ย อยากได้ตัวนี้มากเลย แล้วกูอยากได้ตัวนี้ด้วย ชาจิร่า เนี่ยเนี่ย ชาจิร่า เนี่ย กูดูหน้าแต่ละตัวดีกว่า อืม หน้ามันเป็นแบบนี้เหรอ จำ part ที่แล้วได้ไหมที่แม่งมายุ่งกับกู ไอสัตว์เอ้ย แล้วตัวนี้ล่ะ กูอยากเห็นหน้าหนึ่ง กินนี้ได้ครับ กินนี้ได้ อืม อันนี้ปากจังใหญ่ อันนี้เนสซี อืม ทำใจดูราคาก่อน อืม สองแสน มันพอมีหวังนิดนิด มึงลดราคาใช่ไหม ใช่มิ ใช่มิ กูถึงตัวไหนแล้ววะ เนสซีกอซิล่ากอซิล่าดูแล้ว ขอดูหน้าพวกมึงหน่อยเถอะ นี่ ยิงตัวนี้ได้โอเค ตัวสุดท้าย อ่า บัตรทินบัตรทิน ตัวนี้ ดูแล้ว ตัวนี้สามารถยิงระเบิดได้นะครับ ก็เป็นมิสไซล์ของมันได้นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ